วิดีโอใน TikTok ที่เขาบอกว่าห้ามดูคนเดียวตอนกลางคืนโดยเด็ดขาด ถ้าคนขวัญอ่อนควรหาคนมาดูเป็นเพื่อน เพราะมันอาจทำให้คุณขนลุกซู่ไปทั้งคืน สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมจิมสุริยะ เปิดด้วยบรรยากาศเฮฮา มีการปิดไฟนิดนึงสังเกตจากชุด ผมจะนอนแล้วนะครับถ้าจะทำอะไรก่อนนอนดี TikTok ก็จะแนะนำวิดีโอ เอ้ย ตลกเฮฮา แต่นี่คืออีกหนึ่งมิติทุกคนดูวิดีโอผีน่ากลัวแล้วนอนไม่หลับ และผมเตือนก่อนนะครับ เขาแคปชั่นไว้ว่า อย่าดูคนเดียว ลองดูความง่วงกับความกลัวใครมันจะชนะ <laughs> เริ่มกันที่คลิปแรก อ๋อ ลืมแนะนำตัวผมจิมสุริยะนะครับ ใครที่เพิ่งรู้จักกันในคลิปนี้ ก็ยินดีที่ได้รู้จักมีคลิปน่าสนใจอีกเยอะมากมาย ที่คุณอาจจะได้เห็นและได้พบเจอในช่องของเราฝากกด subscribe ไว้ด้วยนะครับ ใครจะบอกเขาได้บ้างว่านั่นไม่ใช่หมาของเขาแล้ว แต่มันแปลกนะ คือท่าทางมันไม่เหมือนหมาใช่ไหมปกติมันจะต้องแลบลิ้นนะครับ แต่ตัวนี้มีทักษะพิเศษในการหุบลิ้นเข้าไป ในระหว่างที่เธอกำลังถ่ายคลิปวิดีโอตัวเองอยู่นั้น มีผู้ชายโผล่เข้ามาด้านหลังครับ ถ้าไม่ได้อัดวิดีโอไว้นะเนี่ย ไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นนะครับ คือเดินมุ่งเข้ามาหาเลยอะแมลงสาบ อ๋อ ไอ้นี่ฟาร์มแมลงสาบเข้าไปทำเป็นเนื้อแล้วเขากินด้วยนะ แล้วมันเป็นสายพันธุ์ที่สะอาดกว่าแมลงสาบบ้านเรา เพราะงั้นคนที่กลัวเนี่ยเขาก็จะกลัวไปเลย แต่คนที่ไม่กลัวก็โอเคอยู่ โมอา อุ้ย มีดดาบ อ๋อ feeling แบบคนยักษ์อะไรงี้ สฟิงค์ อุ้ย หรือว่ายักษ์มีจริงอะไรงี้เปล่า หลักฐานที่ว่ายักษ์มีอยู่จริง ถ้าลุกขึ้นมาก็พร้อมหรือยังครับหน่วยสำรวจ
Some people eat snails.
<laughs> เออ
They must not like fast food.
แน่ๆ อุ้ย ทำไมอะ อุ้ย มันตลกมาแล้วอยู่ดีมาอะไรเนี่ยเฮ้ยน่ากลัว อ๋อ เอ เอส เอ็ม อาร์ แมว คือให้กินสดๆเลย เอาละครับนี่อาจจะไม่ใช่แมวคุณอาจจะเป็นปอบเข้าสิงน้องอยู่ ถ้าอยู่ช่องคนอื่นมันอาจจะดูหลอนๆก็ได้ก็อยู่ช่องเราแล้วมันดูแบบฮาๆวะโอ้ยกัดไม่ปล่อยเลยวะ อร่อยจริงอะ
มาเรียก
เออ หูตาเลืองมาเลย
ป๋อง
ครับผม
ป๋อง
คิวคิว ฮะ เรียบร้อย
เห็นปะ
Doctor Strange into Madness Multiverse <laughs> ถ้าไม่ใช่ Multiverse of Madness ก็น่าจะเป็นคามุยนะครับแมวตัวเนี้ย
ดูนะครับ ดู ดู
ครับผม
ดูนะครับทุกคน
อุ้ยอุ้ย อุ้ย
จนไม่ไม่กล้าปิดไฟนอนนะครับ
หน้าคน
คือตอนนี้คือผมอยู่คนเดียวนะครับ
แล้วทำไมเขาจ้องมองงั้นน่ะอาจจะเป็นคนไม่สติไม่ดีหรือเปล่าเริ่มมาแล้วโอเคจริงจังหน่อยนะจิมนะ
On est rentré dans un aquarium abandonné. Oh, ils ont laissé pourrir carrément.
อ๋อบุกสถานที่ร้าง
Oh, c'est flippant, regardez ça.
พิพิธภัณฑ์
Ils ont même pas vidé les,
อควาเรียมนะครับ
les distributeurs de canettes, laboratoire. Regardez ça, il y a plein de bocaux cassés avec des animaux dedans.
เออ เนาะ โอเค
Il y a des étoiles de mer, la pauvre.
ปลาอุ้ยปลาดาวน่ากลัวมากใช่ต้องเป็นปลาดาวแหละนั่นคือแพทริกฉันจำนายได้
Des
sound check นิดนึงยังไหวกันหรือเปล่าครับทุกคนเดี๋ยวไปดูต่อนะครับผมยังรู้สึกเฉยๆนะ
โอ้ยมึงเป็นอะไร มึงมายืนร้องไห้อะไรเนี่ย กูนี่จะต้องร้องไห้
คุยกับใคร เรียบร้อย
ค่าน้ำค่าไฟ ค่าเช่าบ้าน กูก็จ่าย มึงอยู่เฉยๆในบ้านมึงร้องไห้ทำไม กูจะนอนแล้วกูจะไปทำงานกูก็ต้องตื่นไปทำงานเนี่ย
อุ้ย
นี่มันตีสามแล้ว มึงเสียงดังทั้งคืนเลย กูไม่ได้หลับไม่ได้นอนเพราะมึงยืนร้องไห้อยู่เนี่ยไปจากบ้าน ไป
ผีสู้ชีวิตคนสู้ชีวิตกว่านะเว้ยถ้าเราจิตไม่ได้แข็งพอหรือแบบยังไม่ได้โกรธผีพอเราคงไม่เกิดเรื่องแบบนี้แต่ผมเคยได้ยินนะครับว่ามีคนด่าอย่างนี้จริงๆไปนอนในที่ต่างๆคือกูเหนื่อยมากผีหอพักเป็นอะไรที่น่ากลัวมากนะครับ โอ้ อ่าเชี่ย ถ้ามีจริงก็ตัวใครตัวมันแหละครับขุดดินอยู่นะลักษณะนี้ไม่รู้มันจะโดดมาที่โลกเมื่อไหร่ พี่แกทำแอนิเมชันน่ากลัวมากนะครับช่องนี้ อะไรทำไมต้องมีคนอ้าปาก อย่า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  รู้สึกแบบเดียวกันใช่ไหมครับ <laughs> รู้ทั้งรู้แต่ยังไปเปิดประทานโทษอควาเรียม ไม่จริงนะ เอ้ยนี่คือสิ่งที่เราคิดตอนเด็กๆทั้งนั้นเลยนะเนี่ยเอามาทำแบบนี้ก็มีนะมีรู้สึกว่าปลาจะทะลุออกมาอะไรเงี้ยพอรู้สึกตอนเด็กนะ มาไงก่อนทุบ อารักโนโฟเบียไม่ถูกใจสิ่งนี้นะจ๊ะขอโทษนะครับอาจจะติดคำเตือนไว้หรือเปล่าแคปชั่นบอกว่านักข่าวผู้กล้าหาญนะครับ มีคนอาศัยอยู่ใต้ดินหรือเปล่า โอ้ไอ้นี่ไงท่อน้ำ รัดมา ช่วยพูดอีกทีได้ไหมคุณบอกว่าแรดแมนเหรอ คุณคือแรดแมนเหรอบิล อะไรอ่ะอย่างกับฉากในหนังเลยอ่ะที่แบบว่าเลือดซาตานอะไรอย่างงี้นะ โลกนี้มีกริช เอ้า ทำไมแกเข้าไม่ได้ ดันแล้ว แต่มันเด้งทะลุขามาหรอมันเด้งทะลุขามาได้ไงทั้งที่เขายืนขามาแล้วนะเฮ้ยเดี๋ยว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 มันอาจจะไม่ใช่ก็ได้ใครดูทันบอกผมหน่อยนะครับลองดูไม่รู้ว่าคืออะไร อ่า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 หันมามองด้วย สองหุยเชี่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 ยโอ้โหถ้ามึงหันมาขนาดนี้มึงออกมาจากหลังต้นไม้เหอะตัวอะไรก็ไม่รู้นะครับ เอาละ เอาละ นอนละเมอ หู หน้าพี่เขาเหมือนในคนนี้เลยอะคนที่บอกว่าจะมาเข้าฝันทุกคนอะจริงๆทุกคนเหมือนมากอุ้ยพอมาดูแบบนี้ยิ่งน่ากลัวไปใหญ่เลยนะ ความรู้สึกเมื่อคุณโดนผีอำ อ๋อ เหมือนมีใครมาทับอยู่บนตัวอันนี้คนไทยรู้อยู่แล้วนะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เลยเคยมีอาการแบบนี้นะบางคนก็บอกว่ามันเป็นผีมันเป็นเสือทางการแพทย์บอกว่าเรานอนผิดท่าสมองเราตื่นแล้วแต่ร่างกายเรายังไม่ขยับแต่มันเป็นความรู้สึกที่ทรมานแล้วเราก็นึกไปว่าเฮ้ยมันมีคนนั่งทับอยู่หรือเปล่าหรืออะไรแบบเนี้ยใครมีประสบการณ์แบบนี้สามารถคุยบอกกันได้เลยนะ อะไรอะไมโครเวฟ เขาบอกห้ามเอาเข้านะ อืออุ้ย อุ้ยอุ้ย เอาเฮ้ยอุ้ยทำไมอ้าปากกันนะ อุ้ย บ้าหรือ เฮ้ยมันเหมือนมีแบบอ้าปากนะเว้ยดูดิเนี่ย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 จังหวะเนี้ย น่าถ้าไม่อยู่ในหมวด scary ผมว่านี่วีนอมนะครับในชีวิตจริง อันนี้เคยทุกคน เด็กคนนี้มาละเมอนั่งอยู่คนเดียวแล้วมีแค่ตุ๊กตาอยู่ในตู้ครับ ตีสามนะน่ากลัว เชี่ย
คุณต้องไปเปิดมุมมองใหม่ๆ
เปิดมุมมองใหม่ๆ
ชีวิตมีครั้งเดียว คุณมีหน้าที่ใช้ชีวิตให้เต็มที่นะ รู้ไหม
โยคะลิ้น เนี่ยเอามาล้างตาเหรอครับเมื่อไม่ถูกหวย อุ้ย
กูขอโทษ กูไม่เคยเล่นหวยมาก่อน แล้วมึงมาพังบ้านกูแล้วกูจะอยู่ไหนล่ะ
<laughs>
เสียงแม่ง
นี่จะเป็นคลิปล้างตาตอนสุดท้ายเนาะเอาเป็นว่าขอให้ทุกคนหลับฝันดีนะครับใครที่เคยเจอผีอำลองคอมเมนต์กันมาดูว่าวิธีการที่คุณเจอเนี่ยมันเป็นแบบไหนและมันเกิดขึ้นจากอะไรประมาณนี้นะผมเคยเจอผมก็กลัวอยู่เหมือนกันนั่นแหละครับลองพูดคุยกันถ้าชอบคอนเทนต์แนวนี้ฝากคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างคลิปด้วยนะครับแล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ารักทุกคนเหมือนเดิมไม่ได้มากนะครับ